สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปช่วยพ่อเติมน้ำมันนะครับผม ทำหน้าที่เป็นเด็กปั๊มให้พ่อนะครับผม จะเติมที่ปั๊มเอ็กซอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองเติมดูว่าผมจะเติมได้ไหมนะ
มาถึงกันแล้ว อ่ะไปเติมให้พ่อหน่อย
พ่อ ลืมบัตร
อ่ะโทษทีลืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีนะอย่าลืมบัตรไว้ที่ตู้นะ
ครับ
จะเติมเท่าไหร่ จะเติมให้พ่อเท่าไหร่นะ
ผมจะเติมให้20
อ่ะลองดูสิ
โอเค โดน cancel
โอเค great. โอเค Keep your card in the pocket.
โอเค แล้วไงต่อ
Lift the handle.
อ่ะ
อ่าฮะ See the monitor, what it said?
เอาอันไหน
87.
รู้สึกเหรอ
Yes. Okay.
ตั้งไม่ได้
อ่ะทีนี้ Lift your left hand. Okay.
โอเค
มาเป็นเด็กปั๊มไกลมากเลยนะเราอ่ะ
ไม่ ทำไมที่นี่เขาไม่มีพนักงานเติมให้อะครับ
เงอะเงอะงะงะ
เราจะเอา110
แค่นั้นก็แน่นแล้วลูก
นะครับ
ไป
ผมได้ทำงานเป็นเด็กปั๊มให้กับพ่อ
เป็นไงบ้าง
ง่ายนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เงินค่าจ้างเลย
<laughs> ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย